ช่วงนี้หลายจังหวัดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 ได้ส่งมอบความห่วงใยและไออุ่นแก่ผู้ยากไร้ให้ผ่านพ้นภัยหนาวและโรคโควิด -19 ครับ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 นำวิทยากรจิตอาสา 904 ร่วมกับกำลังพลจิตอาสาและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ชุมชนบ้านสีเกิดอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง มอบทานน้ำใจแก่ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสโดยนำถุงยางชีพผ้าห่มกันหนาวหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์พระราชทานมอบแก่ประชาชนในชุมชนบ้านสีเกิดซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ขาดรายได้ในการดำรงชีวิตกอบกับขณะนี้พื้นที่สภาพอากาศหนาวเย็นทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับอากาศหนาวไม่มีเครื่องนุ่งห่มเพียงพอต่อสมาชิกในครอบครัว ทั้งนี้เพื่อส่งมอบความปรารถนาดีจากหน่วยทหารไปยังประชาชนที่เดือดร้อนให้ได้รับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติมีกำลังใจในการสู้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปด้วยกัน ด้านมณฑลทหารบกที่ 35 ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่และจิตอาสาพระราชทานมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหัวหาดจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมให้ความรู้และแนะนำการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตลอดจนแนะนำการจัดเรียนก่อนสอนออนไซต์แบบ New Normal อีกทั้งจัดชุดแพทย์เดินเท้าให้บริการตรวจโรคเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ประชาชนที่มีรายได้น้อยฐานะยากจนตลอดจนผู้สูงอายุในห้วงฤดูหนาวที่เข้าถึงการแพทย์ได้ยากลำบากให้มอบยาสามัญประจำบ้าน และมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ผลิตโดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอีกทั้งเฝ้าระวังดูแลป้องกันโรคที่มากับฤดูหนาวอาทิโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดโรคปอดบวมและโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นภารกิจปกป้องประชาด้วยความห่วงใยจากกองทัพบก จากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดหนองคายมีประชาชน อีกเป็นจำนวนมากที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกองทัพบกโดยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจึงจัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวในพื้นที่ตามแนวชายแดน ร่วมกับมูลนิธิไกรสิทธิการกุศลและบริษัท King Power เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาวโดยพันเอกมงคลหอทองรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาว100 ผืนตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาวและเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงมอบกล่องปันน้ำใจให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่บ้านต้อนตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายทางนี้กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้สานต่อนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยมุ่งเน้นความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนและเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ขณะที่กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษส่งกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์กองพันจู่โจมรักษาพระองค์ค่ายเอราวัณพร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกของหน่วยช่วยกันลำเลียงผ้าห่มกันหนาวคุณภาพดีซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนจำนวน140 ผืนไปมอบให้กับนายเดชวุฒินินแย้มในอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งพร้อมทั้งร่วมกับฝ่ายปกครองลงพื้นที่เดินเท้าส่งมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ประชาชนผู้สูงอายุผู้ยากไร้และผู้พิการอีกกว่า 20 หลังคาเรือน ตามโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เพื่อบรรเทาภัยหนาวให้กับประชาชนรวมทั้งช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาวตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ช่วยห่วงใยประชาชนในทุกพื้นที่และให้หน่วยงานกองทัพบกในทุกพื้นที่ทั่วประเทศคอยให้การช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในทุกโอกาส ช่วยประชาชนกันแล้วนะครับมาดูการช่วยเหลือครอบครัวของน้องเล็กกองทัพบกกันบ้างนะครับพันโทสุริวัฒน์อัครพรเดชาพงศ์ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ 8 กองพลทหารราบที่ 3 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารม้าที่ 8 ลงพื้นที่นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินช่วยเหลือจากผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 มอบช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้กับบิดาของพลทหารศิรภพ สมิต ภาพงศ์ทหารใหม่ผลัดที่ 2/2564 ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอกจากนั้นได้มอบผ้าห่มกันหนาวกองทัพบกให้กับครอบครัวทหารใหม่ซึ่งอยู่ในห้วงการฝึกไม่สามารถกลับบ้านเยี่ยมครอบครัวได้ทางนี้เพื่อเป็นการดูแลด้านความเป็นอยู่และคลายกังวลให้กับทหารใหม่ขณะเข้าประจำการครับ